ค่ะในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องภูมิภาคเอเชียใต้นั่นเองค่ะ มาดูกันว่าภูมิภาคเอเชียใต้มีอะไรบ้าง ภูมิภาคเอเชียใต้นะคะ ก็จะเป็นภูมิภาคที่ตั้งอยู่ของแหล่งอารยธรรมที่เป็นที่เก่าแก่แหล่งหนึ่งของโลกนั่นเองค่ะ เป็นต้นกำเนิดของศาสนา แล้วมีอะไรอีก ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ภูมิภาคเอเชียใต้นะคะ ได้ชื่อว่าเป็นทวีป เพราะมีพื้นที่กว้างใหญ่และครอบคลุมนั่นเองค่ะ ประกอบไปด้วยอะไร ประกอบไปด้วยสาธารณรัฐอินเดีย สาธารณรัฐอะไรอีก ถูกต้องแล้วก็ สาธารณรัฐประชาชน แล้วก็สาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกา แล้วก็ราชอาณาจักรภูฏาน และสาธารณรัฐมัลดีฟนั่นเอง ลักษณะภูมิภาคของภูมิภาคนี้มีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิต ประเพณี และศาสนาของประชากรในภูมิภาคนั่นเองค่ะ
Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come through? Yeah. And there's one thing that I need from you. Can you come through? I might lose my mind. Waking when the sun's down, riding all these highs, waiting for the calm down. Walk these streets with me. I'm doing decently, just glad that I can breathe. Yeah. I'm trying to realize it's alright to not be fine on your own. Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you. Can you come?
เหตุการณ์ก่อวินาศกรรมเมืองมุมไบในพ.ศ. 2551 นั่นเอง ต่อมา อันนี้คือภาพอะไรรู้ไหมนี่ อันนี้จะเป็นภาพอะไร
ภาพเซนอินเดีย
เขาทำอะไร
เขากำลังประกาศอิสรภาพครับ
ชูธง
ใช่ไหม เออ มันก็มีให้อ่าน อ่านสิอ่านออกไหม
การประกาศอิสรภาพของปากีสถานที่พรมแดนอินเดียและปากีสถาน
เออ เวลาครูสอนไม่รู้จักฟังเล่นแต่เกม
ปกติกันคือเก่า
มันกติกันบนปีนละไม่ใช่นี่
อิสรภาพ
แต่มันโดน
ไม่ตีแล้ว
ต่อมาจะเป็นพัฒนาการด้านเศรษฐกิจนะคะ อินเดียนะคะอยู่ในกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนานั่นเอง ที่มีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจสูง แม้ว่า ประชากรส่วนใหญ่นะคะ จะมีฐานะยากจน และประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักค่ะ แต่อินเดียนะคะสามารถพัฒนาด้วย อุตสาหกรรมได้อย่างรวดเร็วตั้งแต่ทศวรรษที่ 230 โอ้2530 เป็นต้นมานั่นเองค่ะ
230
โดยปัจจัยนะคะ ปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้อุตสาหกรรมในอินเดียเติบโตก็คือ แรงงาน ค่าแรงต่ำและ ความต้องการของตลาดภายในประเทศค่ะ และอุตสาหกรรมที่โดดเด่นของอินเดียเช่น อุตสาหกรรมเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งเป็นการตลาด ต่างประเทศและอุตสาหกรรมยานยนต์นั่นเองค่ะ ซึ่งตลาดภายในประเทศมีความต้องการสูงนั่นเองค่ะ
พูดว่า อินตราเดีย
กูนึกถึง USSR
พัฒนาการด้านเศรษฐกิจนะคะ
คูบุญ
อย่างรวดเร็วทำให้อินเดียนะคะอยู่ในกลุ่มประเทศ
ไอ้เหี้ยทำไมเหมือนเขาอิสราเอล
ซึ่งประกอบไปด้วยบราซิล รัสเซีย อินเดีย
บราซิล
จีน
บราซิล
และแอฟริกานั่นเอง ที่มีความร่วมมือกับเศรษฐกิจและการเงินระหว่างประเทศนั่นเอง ส่งผลให้กลุ่มกลายเป็นขั้ว อำนาจใหม่ของเศรษฐกิจโลกที่สามารถ
บราซิล
ถ่วงดุลอำนาจนั่นเองค่ะของ
รัสเซีย อินเดียไอ
สหรัฐอเมริกา
จีน
และสหภาพยุโรปนั่นเองค่ะโดยนะคะทำให้ความสำคัญในเรื่องการปฏิรูปของกองทุนการเงินระหว่างประเทศ
แอฟริกาใต้
การเปลี่ยนแปลงสกุลเงินสำรองระหว่างประเทศสกุลเงินใหม่แทนสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนั่นเองค่ะ
ไทยไทยไทยกับเขา
อินเดีย
ค่ะปัจจุบันนะคะ อินเดียจะมุ่งเน้นแสวงหาพันธมิตรและลดการพึ่งพาเศรษฐกิจจากจีนนั่นเองค่ะ ด้วยการกระจายแหล่งนำเข้าสินค้าจากประเทศอื่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ อินเดียยังมีการผลักดันกลุ่มให้เป็น ที่สนใจในเวทีโลกมากขึ้นนั่นเองค่ะ
เขาเรียกว่าบิตคอยน์เลยเหรอ
มีความยากจนที่เพิ่มมาก
ต่อไปก็จะเป็นพัฒนาการด้านสังคมนะคะ สังคมอินเดียนะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองมายาวนานหลายพันปีแล้วค่ะอารยธรรมและภูมิปัญญาอินเดียนะคะ จึงมีความเจริญรุ่งเรืองมาก ทั้งทางด้านการปกครอง ปรัชญา กฎหมาย ภาษา วรรณกรรม ศิลปกรรม การแพทย์ ดนตรี อารยธรรม และภูมิปัญญา อินเดียนะคะไม่ได้มีอิทธิพลเฉพาะในประเทศเท่านั้นค่ะ หากยังมีอิทธิพลอย่างมากต่อดินแดนต่างๆ ในภูมิภาคเอเชียใต้ค่ะ และดินแดนใกล้เคียงโดยเฉพาะภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือที่ได้รับอิทธิพลจากอารยธรรมอินเดียเป็นส่วนใหญ่นั่นเองค่ะ
พวกอบังเหนือ อันนั้นตะวัน
ค่ะ ผู้ถือกำเนิดที่อยู่ในวรรณะใดจะต้องแต่งงานกับ กันภายในวรรณะ
ถ้าอีสวน
ของตน ซึ่งจะ ในประเทศอินเดียนะคะ จะไม่มีการแต่งงาน
ถ้าที่บ้านถ้าอีสวนด้วยกัน
กับวรรณะอื่นต้องแต่งงานในชนชั้นวรรณะเดียวกัน เช่น กษัตริย์ก็แต่งงานกับกษัตริย์ทาสแต่งงานกับทาสนั่นเองค่ะ ประชาชนแต่งงานกับประชาชน ซึ่งจะไม่มีการแต่งงานข้ามวรรณะหญิง ผู้ชายสามารถแต่งข้ามวรรณะได้แต่ผู้หญิงไม่ได้
หญิงแต่งงานกับหญิง
ไม่หญิงกับหญิงไม่ได้
ได้ครับหญิงมีดุนแล้ว
ไม่
ต่อมาจะเป็นปากีสถานนั่นเองค่ะ ปากีสถานนะคะจะเป็นประเทศของชาวมุสลิมนั่นเอง ที่แยกออกมาจากอินเดียนั่นเองค่ะ ในช่วงแรกนะคะ ปากีสถานค่ะ ประกอบไปด้วยปากีสถานตะวันตกและปากีสถานตะวันออกค่ะ ซึ่งไม่มีพรมแดนติดต่อกันต่อมาดินแดนปากีสถานตะวันออกนะคะ ก็ได้เรียกร้องเอกราชและแยกตัวออกไปเป็นประเทศบังกลาเทศนั่นเองค่ะทำให้ปากีสถานนะคะ ในปัจจุบันมีพื้นที่ครอบคลุมเฉพาะส่วนที่เป็นดินแดนปากีสถานตะวันตกแต่เดิมนั่นเองค่ะ
ตรงนี้แบบว่า
ตัววัดจังหวัด
ถ้ามันบุก สาย
มันหลาย ค่ะ พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ปากีสถานนะคะ ปากีสถานส่วนใหญ่นะคะนักเรียนเป็นผู้นับถือศาสนาอิสลามที่สืบ เชื้อสายมาจากกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ เช่น อาหรับ เปอร์เซีย อัฟกัน เติร์ก อินโด ยูโรเปียน มองโก กลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้นะคะ ส่วนใหญ่ได้อพยพเข้ามาอยู่ในอินเดียในสมัยชาวมุสลิมปกครองอินเดียนั่นเองค่ะ ต่อไป จะเป็นการพัฒนาด้านการเมืองของปากีสถานนั่นเองค่ะ ปากีสถานนะคะได้ก่อตั้งขึ้นในพศ 2490 และประสบปัญหาทางการเมืองตลอด มาตลอด นั่นเองค่ะทั้งปัญหาทางการเมืองภายในประเทศ และปัญหากับประเทศเพื่อนบ้านนั่นเองค่ะ ปัญหาการเมืองภายในประเทศนะคะ จะแบ่งแยกประเทศของปากีสถานตะวันออก และปากีสถานตะวันออกนะคะ ก็ได้เรียกร้อง การปกครองของตนเองแต่รัฐบาลปากีสถานนะคะ ไม่ยินยอมนั่นเองค่ะ จึงทำให้เกิดสงครามการเมืองในปากีสถานตะวันออก สามารถแยกตัวออกไปในพศ 2514 นั่นเอง นอกจากนี้นะคะ ปัญหาเสถียรภาพทางการเมืองของรัฐบาล เกิดจากปัญหาต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันนั่นเองค่ะ เนื่องมาจากให้ปากีสถานพยายามพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์อย่างตามอย่างอินเดียแต่ก็ถูกอินเดียต่อต้านนั่นเองค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะคือหน้าตาพ่อใหญ่อิมราน ข่านนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นผู้นำของปากีสถานนั่นเอง อันนี้ก็คือเมืองโบราณคริสติกที่ตั้งอยู่เส้นทางสายมาทางการศึกษาค่ะ และมีสิทธิเสรีภาพทางการเมือง เนื่องจากเคยอยู่ภายใต้การปกครองของอังกฤษนั่นเองค่ะ ค่ะ ซึ่งได้วางรากฐานการศึกษาและการพัฒนาทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ ไว้ให้กับอาณานิคมทำให้สตรีนะคะ บางคนมีการศึกษาสูง เช่น นางเบนาซี บุตโต สามารถเป็นผู้นำทางการเมืองได้ เช่นเดียวกันกับบุรุษนั่นเองค่ะ ในภาพก็คือนางเบนาซีบุตโตนั่นเองค่ะ ต่อมาจะเป็นบังกลาเทศนะคะ บังกลาเทศนะคะเป็นหนึ่งในประเทศที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในโลกค่ะ ตั้งอยู่เขตที่ราบลุ่มดินดอนสามเหลี่ยมปากอ่าวเบงกอลและมักประสบภัยธรรมชาติที่รุนแรงที่ทำให้ขาดการพัฒนานั่นเองค่ะ พัฒนาการทางประวัติศาสตร์เศรษฐกิจและการเมืองของบังกลาเทศนะคะ บังกลาเทศนะคะก่อตั้งขึ้นในปีพศ 2514 นั่นเองค่ะ แต่รัฐบาลนะคะประสบปัญหาการขาดเสถียรภาพทางการเมือง เพราะรัฐบาลชุดแรกนะคะ ที่บริหารโดยประธานาธิบดีที่เป็นพลเรือน ได้ถูกโค่นล้มโดย การรัฐประหารนั่นเอง หลังจากนั้นบังกลาเทศนะคะ ก็มีการปกครองรัฐทหารก็รัฐบาลแบบทหารนั่นเองค่ะ ซึ่งมีการรัฐประหารต่อเนื่องทำให้เกิดบังคลาเทศนะคะ อยู่ภายใต้กฎอัยการศึกในช่วงพศ 2533 ถึง 2543 พลเรือนนั้นก็ได้รับเลือกตั้งเข้ามา
ไหน
บริหารในประเทศตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั่นเองค่ะ
ไอ้สองคนนี้ด้วย
แต่รัฐบาลนะคะก็เข้ามา บริหารประเทศล้วนประสบปัญหาอย่างหนักค่ะ เนื่องมาจากไม่สามารถแก้ไขปัญหาความยากจนและความอดอยากในประเทศได้นั่นเองค่ะ
พอมึงเห็นยัง
ปัจจุบันนะคะบังคลาเทศยังขาดเสถียรภาพทางการเมืองค่ะ เนื่องจากพรรคสันนิบาต ตวามีนะคะ ซึ่งได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากเหตุการณ์การรักษาการที่เป็นกลางนั่นเองค่ะ เพื่อดูแลนะคะ การเลือกตั้งระดับชาติจึงเป็นเหตุให้มีการประท้วงและต่อต้านรัฐบาลนั่นเอง ชนเมืองของบังกลาเทศนะคะ เป็นชาวเบงกาลีนะคะ นับถือศาสนาอิสลาม สังคมบังกลาเทศนะคะ ยอมรับว่าสตรีมีบทบาททางสังคมและมีสิทธิทางการเมือง เช่นเดียวกันกับบุรุษนั่นเองค่ะ ประชากรส่วนใหญ่จะประกอบด้วยอาชีพเกษตรกรรม และประสบปัญหาความยากจน ซึ่งปัญหาทางเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศนะคะ อีกทั้งอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้น ตั้งแต่พศ 2565 ยิ่งทำให้บังกลาเทศนะคะ เกิดปัญหาว่างงานและยากจนเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ
ไอ้พูด
อ้าว
ทำงานที่ไทย